แล้วนำไปประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ในพระอุโบสถหรือในป่าช้า 9 วัน 9 คืน ในคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง คืนเดือนมืดข้างแรม ถึงจะได้สีผึ้งแท้ที่เปี่ยมด้วยพลังเมตตามหาเสน่ห์ยิ่ง การใช้สีผึ้งนั้นต้องมีคาถา คาถาเป็นการแสดงความเคารพนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ คาถาบ่งบอกว่าเราเป็นศิษย์ของอาจารย์สายไหน คาถาใช้เชื่อมความสัมพันธ์ของเรากับเครื่องราง การใช้สีผึ้งต้องมีเป้าหมาย การใช้สีผึ้งนั้นนอกจากมีคาถาแล้ว ยังมีเป้าหมายว่าเราจะใช้กับใคร ใช้กับคนกลุ่มไหน เมื่อไหร่อีกด้วย โบราณจึงได้กำหนด ให้ใช้นิ้วมือจิ้มสีผึ้งตามกลุ่มบุคคลที่เราเข้าไปหา เป็นต้นว่า หากจะเข้าหาผู้ใหญ่หรือผู้มียศ